สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชั้น coating hydrophobic coating ครับซึ่ง coating ตัวนี้ครับจะอยู่ชั้นบนสุดของเลนส์แว่นตาครับเป็นชั้น top coat นะครับเป็นชั้น top coat ตรงนี้คุณสมบัติเด่นๆของเขาเลยก็คือป้องกันน้ำเกาะครับทำให้ผิวเลนส์ coating เนี่ยลื่นนะครับเช็ดทำความสะอาดง่าย แล้วก็ลดการเกิดฝ้าบนเลนส์ด้วยครับทำให้เลนส์ใส แล้วก็มีความทนทานด้วยครับโดยวันนี้ผมจะมีเลนส์มาทดสอบให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันก็คือเรื่องของการกันน้ำเกาะบนผิวเลนส์ครับซึ่งเลนส์ที่ผมมีตัวอย่างให้ดูเนี่ยก็จะคนละยี่ห้อกันนะครับ4ยี่ห้อเลย ผมจะใช้การเอาหยดน้ำนะครับหยดบนตัวเลนส์แล้วก็จะมาดูว่าเลนส์ตัวไหนเนี่ย มันจะลื่นมีความลื่นแล้วก็น้ำเนี่ยจะไม่เกาะบนผิวเลนส์แล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายกว่ากันครับอุปกรณ์ผมก็คือน้ำครับน้ำสะอาดนี่แหละนะผมจะหยดน้ำลงไปที่เลนนะครับ1หยดนะครับโดยทุกชิ้นเนี่ยจะชิ้นละ1หยดนะครับเท่าๆกันนะก็จะสังเกตเห็นนะครับที่ตัวเลนเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีหยดน้ำเกาะอยู่นะครับซึ่งเลนตัวไหนคือชั้น coating hydrophobic เนี่ยมันจะทำให้ตัวน้ำเนี่ยนะครับสัมผัสกับผิวเลนมีพื้นที่สัมผัสกับผิวเลนน้อยที่สุด ซึ่ง เลนตัวไหนที่น้ำนะครับรวมตัวกันเป็นก้อนนะกลมๆนะครับได้ดีที่สุดเนี่ยเลนตัวนั้นก็คือจะลื่นทำให้ ผิวเลนเนี่ยผิวสัมผัสมันน้อยนะครับมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่เกาะที่ผิวเลนนะจะสังเกต3ตัว4ตัว1 2 3 4นะครับถ้าเรามองอย่างนี้ก็จะเห็นว่าหยดน้ำมันเกาะอยู่เนี่ยจะแตกต่างกันนะแตกต่างกัน ซึ่งคุณสมบัติเด่นๆพวกนี้เนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันนะคุณภาพดีกว่าคุณภาพของการ coating ต่างๆของแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็จะทำได้ไม่เหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะมีชั้น coating ตัวนี้อยู่นะทุกๆบริษัทแหละแต่ว่าคุณภาพของการทำ coating เนี่ยก็จะแตกกันไปนะครับภาพรวมทีนี้มาดูการไหลนะครับการไหลคือถ้าคิดเป็นมุมเนี่ยพวกนี้ก็คือ มุมจะต้องประมาณสักมากกว่า90องศามุมของมันนะคือหยดน้ำเนี่ยมันจะมาดูกันการไหลของมันเวลาที่เราเททิ้งนะครับ อันนี้จะไหลช้ามากนะครับไหลช้ามากซึ่งเลนอันเนี้ย CR 39ซึ่งมันจะไม่มีชั้นนี้นะครับจะเห็นว่าน้ำเกาะเต็มเลย ตัวที่2ครับ ตัวที่2นะ ไหลเร็วมากแล้วก็ไม่มีน้ำเกาะเลยเห็นไหมครับไม่มีน้ำเกาะเลย โอเค มาดูชิ้นที่3นะครับตัวนี้ ก็ไหลดีเหมือนกันครับ ไม่มีน้ำเกาะเหมือนกัน ชิ้นที่4นะครับชิ้นสุดท้ายเนี่ย ตัวนี้ เห็นหยดน้ำนะครับที่เกาะอยู่หยดน้ำ หลุดออกไปหมดเลยครับไม่มีน้ำเกาะเลยไม่มีน้ำเกาะเลยนะครับก็ ข้อดีของชั้น coating hydrophobic coating เนี่ยอย่างที่แจ้งไปครับคือมันจะมีคุณสมบัติเด่นๆเลยก็คือทำให้ผิวเลนส์ลื่นกันน้ำเกาะนะครับแล้วก็ป้องกันการเกิดฝ้านะไอน้ำเกาะเนี่ยค่อนข้างดีด้วยครับที่สำคัญเลยก็คือความทนทานของมันนั่นแหละนะครับเมื่อผิวเลนส์มันมีความลื่นนะครับมันก็จะป้องกันการถูกทำลายของชั้นอื่นๆนะครับชั้นที่อยู่ลึกลงมาเนี่ยก็จะสามารถป้องกันได้ดีทำให้เลนส์มีความทนทานอายุการใช้งานก็จะยาวนานนะครับทีนี้ในประเด็นนี้ครับหลายๆคนก็มีคำถามว่าเราสามารถเคลือบอะไรไปอีกได้ไหมโดยที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นใน YouTube ต่างๆในโซเชียลก็จะใช้วัสลีนใช่ไหมครับซึ่ง ไม่ต้องไปทำครับเพราะว่าคือชั้น hydrophobic เนี่ยคุณสมบัติเขาลื่นอยู่แล้วคือเขาป้องกันน้ำเกาะนะครับเช็ดทำความสะอาดง่ายอะไรอยู่แล้วนะครับป้องกันฝุ่นเกาะด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเราไม่จำเป็นต้องเอาวัสลีนไปเคลือบครับซึ่งวัสลีนมันมีน้ำมันนะมีส่วนผสมของน้ำมันซึ่งจะทำให้ มันหนืดนะครับแล้วก็ฝุ่นก็จะเกาะได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับซึ่งมันอาจจะผิดวัตถุประสงค์ของการเคลือบเลนส์ตัวนี้อยู่แล้วครับซึ่งไม่จำเป็นนะครับเลนส์แว่นตาเรามีการเคลือบชั้น hydrophobic มาแล้วป้องกันน้ำเกาะให้คุณสมบัติลื่นอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นก็คือไม่จำเป็นนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับเวลาที่เราเลือกใช้เลนส์แว่นตาก็ พยายามเลือกตัวที่ดีที่สุดนะครับสำหรับทุกๆคนแล้วกันครับโอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ทุกคนได้เห็นใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งครับ